สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ อยากกินใบมะละกออีกแล้วค่ะ แม่ส้มก็เอามาต้มเนาะ ใบมะละกอ ดอกมะละกอนะคะ คือแม่เห็นคนเพื่อนๆคนอื่นกินสดเนาะ แม่ส้มกินไม่ได้จ้า ขอต้มนิดนึงนะคะ ต้มก็ยังขมอยู่ค่ะ แต่แม่ส้มมีความรู้สึกว่าเวลากินใบมะละกอแล้วมันรู้สึกดีกับในท้องยังไงก็ไม่รู้ก็เลยอยากกินอยู่เป็นประจำนะคะ นี่ค่ะ ต้มผักเสร็จอะไรเสร็จก็มาจัดเรียงนะคะ ให้สวยงาม เดี๋ยวเราก็จะไปนั่งกินข้าวกันวันนี้แม่ส้มต้มผักเอาไว้กินกับน้ำพริกปลาร้าค่ะ วันนี้พิเศษนะคะ มีถั่วพลูของโปรดด้วยค่ะ ตกแต่งสีสันด้วยมะเขือม่วงนะคะ แล้วก็อยากกินชะอมไข่ค่ะ เอามากินกับปลาร้าก็ได้เนาะ แต่จะเด็ดสุดก็คือต้องกินกับน้ำพริกกะปิค่ะ เมนูนี้นะคะ เมนูถัดไปนี้เป็นเมนูของแม่จุกค่ะ แม่จุกอยากกินสาหร่าย ซุปสาหร่ายวากาเมะ <laughs> แม่ส้มซื้อมาจากแมคโครนะคะ ก็ต้มไม่ได้ใส่อะไรเยอะค่ะ ใส่น้ำ ใส่ผงปรุงรส ซุปก้อน แล้วก็ใส่สาหร่ายลงไป แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้ค่ะ เป็นเต้าหู้ถั่วเนาะ จ้า และอันนี้ก็เป็นเมนูถัดไปนะคะ ก็คือผัดถั่วลันเตาใส่ปลาส้มค่ะ ปลาสีส้มนั่นเองนะคะ ถั่วลันเตานี่ก็ได้มาจากตลาดวันนู้นแหละค่ะ เอามาผัดกินเป็นมื้อเช้าให้แม่จุกกินนะคะ กินกับน้ำซุปสาหร่ายจ้า นี่นะ ผัดก็ประมาณนี้ใส่อะไรไม่ต้องเยอะค่ะ เน้นปลากับผัก อันนี้เป็นเมนูของแม่ส้มเองนะคะ ก็คือว่าเอาปลาสวายมาทอด ทอดเสร็จแล้วก็จะทำเป็นฉู่ฉี่ค่ะ แต่ฉู่ฉี่ของแม่ส้มเนี่ยจะพิเศษหน่อยนะคะ จะใส่ถั่วฝักยาวด้วยตามสไตล์ค่ะ เป็นคนที่ชอบกินผักเนาะ ก็เลยต้องใส่ผักลงไปสักหน่อยหนึ่งนี่จ้ะ เสร็จแล้วไปตั้งโต๊ะกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่ส้มมีนี่ค่ะ น้ำพริกปลาร้าฉู่ฉี่เขาเรียกฉู่ฉี่ไหมเหมือนฉู่ฉี่แต่ใส่ถั่วฝักยาวลงไปด้วยค่ะ และอันนี้ผัดให้แม่กินก็เอาแอบมากินนิดหน่อยผักก็มีผักต้ม มีหัวปี มีดอกแคและวันนี้ก็มีนางเอกของเราเหมือนเคยนะคะ ใบมะละกอจ้ายังอยากกินใบมะละกออยู่เลยค่ะ มีถั่วพลูด้วยนะ แล้วก็มีนี่ค่ะ มันไม่เข้ากันหรอก มันเข้ากับน้ำพริกกะปิ แต่ว่าอยากกิน มา เริ่มกินข้าวกันเลยค่ะ อร่อย ข้าวขยำปลาร้า กับใบมะละกอ มาสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
เอาข้าวไหม
ไม่เอา ไม่ชอบกินปลาร้า แม่น้ำในกระติกสีดำน้ำอะไรอ่ะ น้ำในกระติกสีดำน้ำอะไร
น้ำเย็นครับ
โอเค
ใบอ่อนๆค่ะ กินดิบไม่ได้ แม่ส้มกินดิบไม่ได้ครับ ต้องต้ม หัวปลี ดำหน่อย
หนูก็แต่มีอะไรกินมั่งอะ
มากินกับแม่ไหม กินปลา
ไป
น้องรอแป๊บนึง
แต่เราก็อยากกินอะไรเผ็ดๆนะ
เอามา
เออ กินหนอนเอเลี่ยนดีกว่า
อร่อย ดอก ขม อือหือ ขออภัยนะคะ ชิมไหม
อร่อย
อร่อยไหม เอาอีกไหมลูก
ไม่เอาละ อยากแบบให้มันเผ็ดมากขึ้น
มา
แต่แบบไม่เอาปลาร้า
อือหืออันนี้ไม่ใช่ปลาร้า มา
แม่ใช้มือกินทุกวันเลยเหรอ
มันแซ่บ
ล้างมือยัง
ล้าง มาใกล้ๆ เป็นไง ได้ไหม
ได้
อืม
อร่อยเลยแหละ
เอาอีกไหม แซ่บค่ะ อันนี้มันหมด เอาไว้ให้น้องเลย อะไรลูก โดนเหรอครับ บอกแม่ หึ
น้องหมวยเอามือไปจุ่มน้ำที่แช่หนอนเอเลี่ยนเอาไว้1 นาที
แล้วเป็นไง
หนาวมือมากเลย
กราบขอบพระคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยนะคะ
กดติดตามด้วย
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ